กัน
สิ้นหวังน้องน้องตา
เอื้อมไอ้สัตว์นี่ไม่เอื้อมนี่แรปนี่แรป
ไว้ชาติหน้าน้องนาง
นี่เด็กแรป
ไอพี่อย่าบังดิพี่อย่าบังดิ
สร้างทางรักสองเรา
ถ่ายยกด้วยถ่ายยกด้วย
ไอพี่ไปเต้นดิ
ยกเต้นด้วย
เกิดไป
ไม่เต้น
โอ
ชาติห้น้าถ้าหากมี ขอสองเรานี้อย่ามีใครกีดขวาง สิ้นหวังน้องน้องตาไว้ชาติหน้าน้องนาง
ไม่รู้ใครบ้าใครตรง
สร้างทางรัก
คนเขามองมึงเขามองมึงไม่มองมัน
สองเรา
เก็บแล้วสัตว์กลับบ้านแล้ว โอเคโชคดี
เฮ้ยพี่โอ้ยรีบไปไหนอะขออีกเพลงนี่ เอาขออีกเพลงขออีกเพลง
ไอ้โธ่ อะไรอย่างเงี้ย
ขออีกเพลงขออีกเพลง
ไม่ถามมันเลยมันมีเพลงจะร้องหรือเปล่า
ไก่
มี
จ๋า
ได้ยินไหมว่า
ได้ยินว่าเสียงใคร
อ้าว
เป็นเหมือนที่คนร้องไห้
นี่เพลงที่เด็ดเลยเนี่ย
ใครใครใช่เจ้าน้ำตา เสียงนี้ลบรอยช้ำบนกระดาน
เพลงที่เด็ดเลยเนี่ยนี่เพลง
ให้ไก่รักเขานานๆ
ไอพี่แล้วเต้อะไรกลุ่มนี้เขาอาจจะชอบพี่
ลืมฉันที่เธอไก่จ๋า ข่าวเขาว่าที่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยไม่ใหญ่ สุขใจกับเงินตา แต่ไก่รู้ไหม
นี่เธอ
เมื่อยามที่ยิ้มออกมา
ถ่ายลง MV นะ
แหม่น่าจะถ่ายใต้กระโปรงสักดอก
บ้านอนน้ำตาตกใน
แหม่น่าจะถ่ายใต้กระโปรงสักดอก
ไก่จ๋า แม้ว่าจะต้องตอกสัน สิ่งฉันไม่เพียงลำพัง เกือบลืมฝันเมื่อวาน ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
เอ้าจบแล้ววะ กูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
สิ้นใจ สิ้นใจสิ้นใจ
สิ้นใจจบเอาจบยังจบยังฮะ นึกเนื้อ
แก้วตา หันมาฟัง
มาฟัง
เฮ้ยเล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 ย
ที่
เลยเลย
จง
เลยเลยไปย้ายโบเลย
ตั้งใจฟังไว้ให้ดี
ฟังไว้ให้
ก็เลยมาคือดังในหมดอ่ะพี่ผม
ความรัก
ขอบ้านเลยพี่
ที่พี่มอบไว้ให้นี้ พี่ยินยอมบอกพี่ให้ได้แม่นาง หมดใจ
ใจ
พี่ไม่เหลือให้ใครต่อ
Yeah,
พี่จะขอว่าดีไม่มี
ว่า
บาง
จืดจาง
บางชอบเปล่า
วอนน้องอย่าให้ต้องผิดหวัง
ชอบเปล่า
ถึงก้าวเหินห่างพี่ขอสั่งนางก่อนลา ไหลนี่อย่าให้ใครมากอ
มาก่อน ว่า
มือนี่อย่าให้ใครมาจับ หน้าผากนี่อย่าให้ใครมาจูบ แก้มนี่อย่าให้ใครลูกคำก้าวตาก็อย่าลืมพี่ที่สั่ง
ติดติดติด ติดติดติด
ความหลังสองเราให้เฝ้าจดจำจงถนอมความรักให้บอบช้ำถึงข้าวเหินห่างพี่ขอสิ่งนางก่อนลา
ไรนี่อย่าให้ใครอ้าวจบแล้ววะ